ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอจุดเด่นที่ควรสนใจในปฏิจจสมุปบาทสืบต่อกันมาตามลำดับ ในการแสดงปฏิจจสมุปบาทสายเกิดนั้น บางครั้งจะไม่เกี่ยวเกาะ กับสัตว์กับบุคคล ที่ท่านใช้คำบาลีว่านิสโตนิชีโวสุญโญ นิสโตคือไม่ใช่สัตว์นิชีโวคือไม่ใช่ชีวะ แล้วก็สุญโญก็คือเมื่อย่อยไปแล้วก็ว่างเปล่าคือไม่มีอะไร แต่เนื่องจากสายเกิดเป็นสายมีองค์ประกอบของสังขารธรรมทั้งหลาย คือหมายความว่าเป็นของผสมกันทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยลำพัง คือมันจะมีที่ไม่มีสิ่งผสมเลยก็เฉพาะสายดับคือตัวนิโรธทวารคือตัวนิโรธ เพราะตัวทุกข์กับตัวสมุทัยเนี่ยที่จริงก็เป็นเครื่องปรุงแต่ง ก็เรียกว่าเป็นสังขาร ที่เป็นนามธรรมก็มีเป็นรูปธรรมก็มี ตอนในการแสดงถ้าหากว่าผู้ฟังมีพื้นฐาน ที่จะรู้ให้ลึกซึ้งเข้าไปคือเข้าถึงแก่นแท้ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ก็จะทรงแสดงในรูปของกระบวนการแห่งเหตุปัจจัย ไม่เกี่ยวกับด้วยสัตว์ด้วยชีวะแต่ประการใด หลักแบบนี้มักจะแสดงแก่ผู้ที่เป็นภิกษุ เป็นประการสำคัญ เพราะว่า ท่านที่เป็นพระภิกษุนั้นบางรูปก็มีวาสนาบารมีสูง ที่จะหาประโยชน์จากคำสอนที่ลึกซึ้งขึ้นไปกว่านั้น แต่ไม่ได้หมายความมาเป็นข้อยุติ ว่าถ้าแสดงกับพระภิกษุแล้วจะต้องแสดงในยะของเหตุปัจจัยทุกคราวไป เพราะพระก็คือคน มีพื้นฐานทางสติปัญญาวาสนาบารมีไม่เหมือนกัน กรณีอย่างในพระคุณสูตร พระโมริยภุกุณะได้กราบทูล ถามพระพุทธเจ้าความว่า ใครย่อมถูกต้องเสวยอารมณ์ ทะเยอทะยานอยากได้ยึดมั่นเป็นต้นนี่นะ เราเห็นว่าเสวยอารมณ์ ก็คือตัวคนที่เสวยเวทนา มันก็เป็นการถามตัดจากอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานนะ ภพชาติก็ถามปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ แต่ถามในรูปของตัวตนบุคคล หรือแทนที่จะถามอย่างสายที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นก็ถามถึงว่าใคร นะที่จริงมันก็ใคร นามรูปนี้คือใครก็ได้มันถามมาจากตัวหัวโน้นก็ได้ นามรูปนี้คือใคร อายตนะนี่คือใคร ผัสสะนี่คือใครก็ได้นะใครเป็นกระทบใครเป็นผู้กระทบใครเป็น ผู้เสวยอารมณ์ ทีนี้แทนที่พระพุทธเจ้าจะ รับสั่งตามคำถามนะครับ ตามคำถามที่ใช้คำว่าคนหรือใช้คำว่าใครเนี่ย ก็ รับสั่งเตือนให้สติ เพื่อเห็นว่าถามอย่างนั้นมันมีลักษณะยึดติดอยู่เยอะเลย เพราะจริงๆตรงนี้มันไม่ได้มีสัตว์ไม่ได้มีชีวะ เป็นกระบวนของธรรมะก็คือในปฏิจจสมุปบาทก็แสดงเป็นรูปของผัสสะเวทนา ตัณหาอุปาทานภพชาตินะฮะเราจะเห็นว่า พอมาถึงชาติมันก็เริ่มจะมีเป็นรูปของชีวิตขึ้น ในความเป็นเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเนี่ย มันก็เป็นเพียงกลุ่มของนามธรรมเท่านั้น เพราะเมื่อ ใครย่อมถูกต้องเสวยอารมณ์ ใครย่อมถูกต้องคือใครเป็นผู้กระทบใครเป็นผัสสะใครเป็นเวทนาพูดง่ายๆนะ ถามแบบภาษาสมมุติ ใครเป็นผัสสะใครเป็นเวทนา แล้วใครเป็นคนทะเยอทะยานอยากได้ แล้วเมื่อทะเยอทะยานอยากได้แล้วใครเป็นคนยึดมั่นถือมั่น แต่องค์ธรรมที่เรากล่าวมาโดยลำดับนั้นไม่ได้พูดว่าใคร แต่พูดถึงเรื่องอะไร และถ้าถามจริงๆอะไรมันก็ยังเป็นสมมติอยู่นะ เพราะจริงๆมันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะดังกล่าว พระพุทธเจ้ารับสั่งว่า ตั้งปัญหาไม่ถูก คือตั้งปัญหาผิด มันเริ่มต้นที่ไปยึดติดเป็นความเป็นสัตว์เป็นชีวะ ซึ่งที่จริงแล้วคำว่าสัตว์คำว่าชีวะนั้นจะต้องเป็นองค์ประกอบร่วมกันของนามรูป หรือว่ากายกับจิต หรือว่านามกับรูปหรือรูปกับนามก็แล้วแต่นะ คือสรุปว่ามันเริ่มเป็นชีวิตเนี่ย ตอนหัวต่อตรงที่เป็นนามรูป อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะ ผัสสะเวทนาตรงนี้ทั้งหมดนะ ตัวนี้ทั้งหมดวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาห้าอย่างเนี่ยสรุปแล้วก็คือชีวิตซึ่งเป็นสมมติ เป็นกระบวนการของเหตุปัจจัยที่ นามรูปมาปรากฏอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน วันพอพระโมริยะท่านกราบทูลโมริยะภกุณะท่านกราบทูลถามอย่างนั้น ก็รับสั่งเตือนให้สติว่า ตั้งปัญหาไม่ถูก ควรจะถามว่าอะไรเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ เพราะตั้งแต่ต้นมา เวทนามีเนี่ยเพราะอะไรมีเวทนามีเพราะสังไม่ใช่ อวิชชามีเพราะอะไรมี เพราะสังขารมีสังขารมีเพราะอะไรมีเพราะวิญญาณมีก็กลับไปหรือว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ ก็แล้วแต่จะรับสั่งในแนวถอยกลับเดินไปตามลำดับหรือว่าย้อนลำดับ ที่เรียกว่าอนุโลมปฏิโลม เมื่อพระภักขุณะโมริยะกราบทูล พระโมริยะภักขุณะกราบทูลถามอย่างนั้น ก็รับสั่งเตือนว่าตั้งปัญหาไม่ถูก ควรจะถามว่าอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดอะไร ในตรงนั้นท่านตัดมาจากตรงกลางคือตัดมาที่ผัสสะ ก็รับสั่งว่าควรจะตั้งปัญหาถาม ว่าอะไรเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ จากนั้นก็รับสั่งแสดงไปตามที่ว่าไว้ในตอนต้นๆนะครับ แต่ก็เป็นแนวหนึ่งคือเป็นอีกนัยยะหนึ่ง เป็นการรับสั่งปฏิจจสมุปบาทที่ตรงกลาง ตรงกลางตอนที่มันเป็น ตัวเจตสิกนั้นไม่ใช่ตัวผัสสะนั้นเขาเรียกว่าเป็นพวกเจตสิกธรรม คือตัวมันเองเป็นกลางๆนะครับ คือไม่ดีไม่ชั่วอะไร ตัวเวทนาก็เป็นเจตสิกธรรมแล้วก็เป็นกลางๆเป็นตัวปลนปลือจิตปรุงแต่งจิตด้วย แต่ที่มันเปลี่ยนแปลงเป็นอกุศลเนี่ยมาตอนมันเกิดตัณหา เพราะฉะนั้นเราลองสังเกตนะว่าลองสังเกตว่า ตัวอายตนะตัวผัสสะตัวเวทนาเนี่ย อายตนะที่เราสัมผัสเนี่ย มันไม่ได้หมายความมาต้องเกิดอกุศล เกิดอะไรก็ได้ เกิดกุศลก็ได้เกิดอกุศลก็ได้เกิดกลางๆก็ได้ มันจะมีอยู่สองระดับ ระดับหนึ่งคือพื้นฐานทางจิตของเรา จริงๆถ้าเราดูให้ดีแล้วมันอยู่ที่ องค์ประกอบสามประการนะพื้นฐานเดิมของจิตเรา แล้วสำนึก ซึ่งเกิดขึ้นจากสัมผัสอารมณ์ในขณะนั้นๆแล้วก็ตัวอารมณ์เหล่านั้น ตัวรูปตัวเสียงตัวกลิ่นตัวรสตัวโผฏฐัพพะเนี่ย ว่าโดยพื้นฐานเดิมเนี่ยเรารู้สึกยังไง ยกตัวอย่างว่าเราไปเจอพระพุทธรูป สวยงามมาก แล้วก็ พระพุทธรูปที่เรียกว่าปิดทองลงรักปิดทองเนี่ย คือถ้าเรามองโดยพื้นฐานของเราแล้วเนี่ย ตัวกระทบนั้นมันอาศัยพื้นธาตุที่เป็นกุศล มีความประทับใจมีความศรัทธาเลื่อมใส นะเข้าไปหาแล้วกราบไหว้ด้วยความ ศรัทธาประสาทะแต่ถามว่าเกิดอย่างนั้นแก่คนทุกคนหรือเปล่าก็เปล่า คือคนบางคนถ้าแกไม่มีแกมีอวิชชาอยู่มาก ก็แสดงว่าตัณหาของแกมาก เพราะข้าที่แกไม่รู้ว่าพระพุทธรูปเหล่านั้นที่จริงชุบ ที่จริงเขาเรียกว่าลงรักปิดทอง เธอก็อาจคิดว่าเป็นทองเกิดโลภะก็ได้ แทนที่จะกราบมันมองวางแผนทันทีคิดจะลักขโมย ก็ถ้าองค์ใหญ่เกินไปก็คิดวางแผนจะตัดส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนโน้นไปจำหน่ายหาเงิน แต่คนบางคนนั้นอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ได้ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ไอ้ตัวกลางๆเนี่ย ตัวอายตนะตัวผัสสะตัวเวทนาเนี่ย มันจะเกิดเป็นดีก็ได้เป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้เป็นกลางๆก็ได้ เพราะในช่วงตัณหานั้นอาจจะเป็นธรรมตัณหาก็ได้ คือมีความพอใจยินดีในกุศลธรรม ที่เรียกว่าธรรมฉันทะ คือความพอใจในธรรมยินดีในธรรม ตอนชาวพุทธพอเห็นพระพุทธรูปก็ถือว่าเป็นทัศนานุตริยะคือความเห็นอย่างยอดเยี่ยม เห็นแล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสที่เปี่ยมล้นอาจจะเกิดอนุสติอาจจะชวนกันไหว้พระสวดมนต์ หาดอกไม้ธูปเทียนมาจุดบูชาแล้วก็นั่งไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานก็ไปกันคล้ายๆกับเราไปที่สังเวชนียฐานเนี่ย จะมีคนเป็นอันมากนะฮะ ไปหยิบฉวยของที่มีค่าซึ่ง เขาถวายสักการะบูชาอยู่ในสถานที่เหล่านั้น แต่ภาพเหล่านี้มันก็มีทุกคนทุกแห่ง คือยังนึกขำที่ ตึกสวธรรมนิเวศที่วัดบวรนิเวศวิหารเนี่ย ที่อาตมาอบรมกรรมฐานบรรยายพระสูตรมา20 กว่าปีแล้ว ในวันเสาร์ภาคเช้า บางวันนี่คนเยอะ แต่ว่าเรียกว่าร้อยขึ้นทุกวัน แต่ประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญว่า บางคราวในขณะที่ คนก็นั่งหลับตาเจริญกรรมฐานเนี่ยมีคนพวกหนึ่งซึ่ง ดูรูปแบบแล้วก็มาเจริญกรรมฐานด้วย แต่พอเพื่อนเริ่มหลับตา ก็หาทางได้ฉกกระเป๋าเขาบางทีก็เอากระเป๋าตัวเองใหญ่มา ถือแล้วของเพื่อนใส่ในกระเป๋าตัวเอง หรือบางทีก็ขโมยรองเท้าเขา แต่ก็มีคนอีกพวกหนึ่งมานั่งเฝ้ารองเท้าให้ คือไม่ถึงก็ขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐาน แต่พาคุณแม่คุณย่าคุณยายมา ตัวเองก็ช่วยดูแลรองเท้าให้ ทางสาธุชนข้างล่าง เห็นไหมว่าสิ่งที่เห็นน่ะเหมือนกัน แต่ว่าความคิดเนี่ย ความคิดที่เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเห็นนั้นจะแตกต่างกัน ไปตามพื้นฐานในจิตใจของบุคคลเหล่านั้น เพราะเมื่อเรามองในรูปของกระบวนการ ที่ว่าผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิด เวทนาเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหานั้น ไอ้เวทนานั้นมันเป็นสุขก็ได้เป็นทุกข์ก็ได้กลางๆก็ได้นะแต่ว่าตัณหาเนี่ยมันเป็นเรื่องของกิเลส เนื่องจากเราพูดสายเกิด แต่เราพูดสายดับเนี่ยมันอาจจะเกิดธรรมฉันทะก็ได้ เกิดวิริยะจิตตวิมังสาเกิดแนวอิทธิบาทขึ้นมาก็ได้เพราะเวทนาเนี่ยตอนเวทนาเนี่ย หรือว่าตอนผัสสะหรือตอนอายตนะก็ตาม เชื้อภายในจิตเรา หรืออาจจะพูดว่าวาสนาบารมีของคนแต่ละคนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้การกำหนดค่าหรือการตีค่าของอารมณ์ที่เรากระทบมันไม่เหมือนกัน เพราะแนวของศีลกับแนวของธรรมะแนวสมาธิสามระดับนี้นะ จะมีการเลือกเฟ้นคัดสรร เพื่อไม่ให้จิตใจซึ่งไม่มีความเข้มแข็งเนี่ย ไปกระทบอารมณ์ซึ่งยั่วยุยั่วยวน ยั่วยุให้เกิดโทสะยั่วยวนให้เกิดราคะเกิดโลภะ ก็คล้ายๆกับ เวลาเติมน้ำมันเนี่ยให้ดับเครื่องระยะสูบบุหรี่นั่นเอง เพราะน้ำมันมันไวไฟ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดับเครื่องตลอด ออกไปไกลมันก็ต้องเดินเครื่องแล้วแม้นรถมันก็ไปไม่ได้ จะสูบบุหรี่ก็สูบได้แต่ถ้าไม่สูบได้ก็ดีนะ ก็ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ที่เราสัมผัสในขณะนั้นๆแนววิปัสสนากรรมฐานเป็นแนวที่แสดงว่าจิตใจต้องเข้มแข็งขึ้น จึงไม่ค่อยติดใจว่าอารมณ์ที่เราสัมผัสคือตัวอายตนะภายนอกเนี่ยมันเป็นอะไร รูปอะไรเสียงอะไรกลิ่นอะไรรสอะไรโผฏฐัพพะคือสิ่งที่เรากระทบเป็นอะไรก็ไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่ เพราะผู้ฉลาดเนี่ยสามารถจะหาประโยชน์ได้จากทุกเรื่องที่ตนสัมผัส คือหมายความว่าเกิดสัมมาทิฏฐิเกิดสัมมาสังกัปปะเกิดสัมมาสติเกิดสัมมาวายามะขึ้นมาได้ทั้งนั้นนะ สำหรับคนที่มีความฉลาด เราจึงพบพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดง สั่งสอนแก่บุคคล บางตัวบางทีให้ดูไฟไหม้ป่าเนี่ย ให้เพ่งดูที่กองไฟซึ่งไหม้ป่า แล้วก็ยักย้ายพระธรรมเทศนาไป ก็แล้วแต่เรื่องอะไรนะไฟนี้จะเอาไฟเป็นอะไรล่ะ ไฟทำหน้าที่ในแนวของการเผาผลาญ ทำลายล้าง ปัญหาว่าทำลายล้างอะไรล่ะ อาจจะทำลายล้างกิเลสก็ได้ อาจจะทำลายล้างสิ่งที่เป็น มีคุณค่าก็ได้เพราะฉะนั้นไฟจึงอบรมเป็นอุปมาเป็นกุศลก็ได้อกุศลก็ได้ แต่ถ้าพูดในเชิงแสงสว่างแล้วก็จะพูดในแนวกุศล เจโนไฟคือญาณ ตัวความรู้ซึ่งมันสว่างแล้วขจัดความมืดเกือวิชาออกไป ก็เอามาเป็นอุปกรณ์สอนใจที่จะให้เห็น ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น เอาอะไรก็ได้ เห็นชาวนาไขน้ำข้าวนาช่างศรดัดลูกศรช่างถากถากไม้ ก็มาเป็นครูสอนธรรมะได้ ตัวนั้นที่จริงเป็นอายตนะเป็นผัสสะเป็นเวทนา แต่มันก็เกิดเป็นธรรมตัณหา เป็นธรรมฉันทะคือความพอใจในธรรม แล้วก็ คิดค้นพินิจพิจารณา คนมีสติปัญญาแหลมคมมากๆเนี่ย เรียกว่ามีวาสนาบารมีสูง มันมองปัจจุบันแล้วก็ให้กลายเป็นอนาคต อนาคตการที่นานไกลก็เรียกว่า100 กว่าปีนะ อย่างพระเรวตะน้องชายคนเล็กของพระสารีบุตร คือพระสารีบุตรนะน้องชายตัวท่านน้องชายน้องสาวหลานชายได้บวชหมด ยังเหลือน้องชายคนเล็กอยู่คนหนึ่ง ก็แม่ไม่ยอมให้บวชแล้วกลัวว่าพระสารีบุตรจะมาเอาบวชซะอีกก็เลยจับไปแต่งงานตั้งแต่7 ขวบ แต่เด็กก็ไม่ประสีภาษาอะไรนะฮะ คือตอนอื่นมันไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนที่เกิดประกายไฟปัญญาขึ้นมาเนี่ย คือตอนเขานำไปไหว้ย่าทวด เอานำหลานทั้งสองนี่ไปเหลนทั้งสองนี่ไปไหว้ย่าทวด ย่าทวดแก่แล้ว อายุ120 ปี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อวยพรให้ลูกหลานทั้งสองนี่ มีอายุยั่งยืนเหมือนกับย่าทวด120 ปี เรวตะก็ถามขึ้นมาว่า คือถ้าหากว่าเด็กผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นเจ้าสาวอ่ะกับตัวเขาเนี่ยมีอายุครบ120 ปีแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็บอกว่าใช่ เกิดความคิดทันทีเลย อ๋อนี่เองพี่ชายพี่สาวเราออกบวชหมดเพราะเป็นอย่างนี้เอง สังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีการเปื่อยเน่าผุพังแก่เฒ่า ชราไปตามกาล มันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก อยู่รอความแก่อายุ120 ปีไปเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะมันต้องวางแผนหนีแล้ว ออกบวชเข้าป่าท่านวางแผน ทำเป็นท้องเสียลงจากเกวียนเรื่อย จนว่าคนระมัดระวังเนี่ย หย่อนลงไปเพราะว่า ท่านก็กลับมาทุกทีแหละ แอบซุ่มอยู่หน่อยแล้วก็ขึ้นแอบซุ่มอยู่หน่อยก็ขึ้นจนก็วางใจนี่ใจ แน่ใจว่าไม่หนีแล้วตอนนั้นนะท่านหนี เข้าไปอยู่ในป่า เห็นว่าเป็นการมองชีวิตจากปัจจุบันซึ่ง7 ขวบ มองต่อไปอีก113 ปี ว่าอีก113 ปีนี้ทั้งตัวท่านเองแล้วก็ตัวผู้หญิงคนนั้นก็จะแก่ชราจนตาก็มองไม่เห็น นะจะไปไหนก็ส่วนล้ม มีอัฐิปรากฏทั่วร่างกาย มีร่างกายแก่งอมไปชราหนังเหี่ยว ผมงอกฟันหัก คือไม่มีอะไรที่น่าชื่นชมยินดีอะไร แต่ว่ามันอาจจะเกิดอะไรก็ได้ ไอ้ตัวผัสสะนี่ตอนที่เป็นเวทนาเนี่ยมันเกิดสุขก็ได้เกิดทุกข์ก็ได้เกิดทุกข์ก็มาสุขก็ได้และจากนั้นมันจะเป็นตัณหาหรือจะเป็นธรรมะก็ได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ท่านผู้สายเกิดท่านก็พูดถึงในแง่ของเกิดกิเลส พอพูดสายเกิดกิเลสเนี่ยสายเกิดกิเลสแล้วเกิดทุกข์ นี่ก็คือเป็นการมองตามกระบวนการของเหตุปัจจัย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าด้วยภาษาธรรมดาก็มี ใช้ภาษาธรรมดา เช่นนิเทศแห่งปุเพนิวาสานติญาณเวลาอธิบายปุเพนิวาสานติญาณเนี่ย เราก็พูดเป็นตัวตน เช่นว่า เรามีชื่ออย่างนี้มีโคตรอย่างนี้มีวรรณะอย่างนี้มีอาหารอย่างนี้เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนี้แล้วก็มีครอบครัวอย่างนั้นงั้นแล้วตายแล้วไปเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเราใช้คำว่าเราเลย แต่เราตรงนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องสมมุติกัน โดยสื่อสารให้เกิดเข้าใจง่าย เป็นการพูดตามกระบวนการของเหตุปัจจัยเป็นโลกสมมติโลกปัญญาโลกภาษาโลกนิรุตโลกโวหาร โลกบัญญัติบัญญัติว่าเราก็เรา ก็ยังนึกอยู่เนี่ยยังคุยกับพวกอยู่ บอกเนี่ยมันก็สมมุติทอนสมมุติ อย่างพระที่เป็นเจ้าคุณเนี่ยนะ คือสมมติซ้อนกันไปถ้าหากว่าท่านเข้าใจวันนี้คือสมมุติ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความดีมันก็ได้ประโยชน์เยอะนะ แต่ถ้าท่านหลงสมมติแล้วนี่แหมเพิ่มบาปได้เยอะเลยนะเป็นเจ้าคุณเนี่ย เป็นเจ้าคุณธรรมนาศักดิ์สูงนั่งให้ผู้เฒ่าไหวอย่างนี้ก็เป็นบาปแย่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าเรามีความรู้เข้ากำกับตรงนี้หรือไม่ว่าเราไม่ได้เป็นจริงสักอย่างหนึ่ง ก็มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว ท่านเขียนตัวท่านน่ะท่านชื่อเอื้อน เขียนว่าจากไม่มีเด็กเอื้อนไม่มีกุมารเอื้อนเนี่ย มากลายเป็นกุมารเอื้อนมากลายเป็นเด็กเอื้อนมากลายเป็นเด็กชายเอื้อนเป็นสามเณรเอื้อน แต่เป็นพระเอื้อนเป็นพระมหาเอื้อน เป็นพระเอื้อนไปเรียนเป็นพระมหาเอื้อนขึ้นมาเรื่อยเลยนะฮะ ต่อมาตอนท่านมรณภาพเนี่ยท่านเป็นที่พระศาสนโสภณ เป็นเจ้าวาดที่วัดเทพศิรินทราวาส แล้วนึกว่าแล้วเสร็จแล้วก็ท่านมาสรุปว่าก็คือศพเป็น นะเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นศพตาย คือหมายความว่าทั้งหมดที่เรียกชื่อมาเยอะเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่จริงสักอันเดียว มันเป็นเรื่องกระบวนการของเหตุปัจจัยที่มีการสมมติบัญญัติกัน นั่นก็แสดงว่าอยู่อย่างรู้เท่าทันถึงความจริง แล้วก็ท่านใช้สถานะที่สมมติ แต่มันเปิดโอกาสนะฮะสมมติตัวนี้ในแง่ของสังคมมันเปิดโอกาสให้เรา มีตำแหน่ง มีหน้าที่แล้วก็มีอำนาจที่จะทำงานได้ งานเป็นอันมากแม้เราจะอยากทำเนี่ย เราไม่มีตำแหน่ง เราจึงไม่มีอำนาจ และเราก็ไม่มีหน้าที่เราไม่มีหน้าที่เราไม่มีอำนาจเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เพราะในแง่ของความเป็นสังคมแล้วตำแหน่งเนี่ยมันมีส่วน เป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาสให้แก่ตัวเอง ที่เราทำงานรับใช้สังคมแต่ อย่าหลงยึดติดในตัวสมมติบัญญัติตรงนั้น คือถือว่าเมื่อถูกสมมติขึ้นมาก็ต้องเล่นบทนี้ให้ดีก็แล้วกัน ตีบทให้แตกแล้วก็เล่นให้ดีที่สุด ก็เลิกสมมติก็เป็นอันเลิกสมมติกัน เป็นการปรับท่าทีของตนให้เหมาะสมสอดคล้องแก่กรณีที่ตนเป็น ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี